ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศของขบวนแห่เปิดงานมหกรรมคืนชีวิตให้แผ่นดินครั้งที่ สิบแปด ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องนะคะ ซึ่งในวันนี้เองค่ะก็มีการตั้งขบวนตามภาคต่างๆ และก็กลุ่มเครือข่ายต่างๆ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ซึ่งการนำขบวนในวันนี้นะคะ ก็จะนำขบวนโดยพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุซึ่งประดิษฐานอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมมาบเอื้องและมีดินพระราชทานจากวังสวนศิลดาและวังสวนอัมพรด้วยนะคะ ซึ่งพระราชทานมาโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบค่ะ ในการนี้ก็อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุโดยพระอาจารย์ดอกเตอร์สังคมธนปัญโย ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมเพื่อเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็ขบวนแห่ก็เริ่มต้นขึ้นนะคะ พร้อมกับความอุดมสมบูรณ์ทางพืชพันธุ์ธัญญาหารเริ่มเท่ากับรอดนะคะ วันนี้มาแสดงให้เห็นให้เป็นที่ประจักษ์ค่ะว่าการทำตามศาสตร์พระราชานั้นจะเริ่มและรอดอย่างไรบ้างค่ะ ในช่วงนี้ก็จะพาพี่น้องทุกท่านไปติดตามรับชมข่าวจากพี่น้องทางเพศวิถีธรรมพรรคสัมมาธิปไตยนะคะ ไปดูกิจกรรมที่มีการรวมพลังคนดียื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีให้หยุดร่างพรบกร่างพรบกาสิโนเข้าครม.ค่ะ